สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมนะฮะแมนเช่นเคยที่ร้าน CheerAuto นะครับวันนี้ผมมีส่งมอบรถ1คันก็เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ Isuzu D-Max นะฮะก็วันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์ลูกค้าประมาณ 3-4 คำถามเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รถเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสวัสดีครับพี่สุกัญญาพี่เห็นรถคันนี้ได้ยังไงเอ่ย
ขับดูมาหลายที่แล้วอะค่ะ ก็เลยผ่านมาดู
เห็นสภาพรถแล้ว
ค่ะ ถูกใจค่ะ
ถูกใจเนอะแล้วคำถามที่2การจัดไฟแนนซ์ของร้าน CheerAuto เป็นยังไงบ้างพี่
รวดเร็วมากค่ะ เร็วทันใจดีค่ะ
รวดเร็ว อันนี้พี่จัดประมาณกี่วันวันหนึ่งหรือ 2วัน
วันเดียว
วันเดียว
ค่ะ
ก็คือรู้ผล
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มารับรถเนาะแล้วการบริการของพนักงานที่นี่เป็นยังไงบ้างพี่เซลล์ให้บริการ
ดีค่ะเป็นกันเองดี รวดเร็วดีค่ะ บริการเป็นกันเองค่ะ
ก็คือจัดไฟแนนซ์เร็วทุกอย่างเร็วหมดแล้ววันนี้พี่มารับรถพี่สุกัญญาเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ถูกใจไหมพี่
ค่ะ ถูกใจค่ะ
ถูกใจก็คือตรงปก
ค่ะ
รถสวยไม่มีย้อมแมวเนาะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากสำหรับลูกค้าท่านอื่นไหมไปที่อื่นแล้วจัดไฟแนนซ์ยากอะไรอย่างเงี้ยพี่มีอะไรจะฝากถึงลูกค้าท่านอื่นไหม
ค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ มาที่ CheerAuto ได้เลยค่ะ รวดเร็วทันใจค่ะ
รถเราก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเนอะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ให้พี่สุกัญญาขับรถคันนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะขอบคุณมากๆครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ